ธรรมะสวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบ กับรายการปัญญาจากความว่างครับ เคยมีสักแวบหนึ่งไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตเหมือนกำลังวิ่งวนอยู่ในเขาวงกต เราตื่นเช้า ออกไปทำงาน ดิ้นรน แข่งขัน เพื่อไขว่คว้าสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จ เราสะสมเงินทอง สะสม connection หรือพยายามสะสมความรู้ใหม่ๆ ตลอดเวลา แต่พอกลับมาถึงห้องนอนเงียบๆในตอนกลางคืน ลึกๆในใจกลับรู้สึกกลวงเปล่า เหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไป เหมือนแบตเตอรี่ชีวิตที่ชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม วันนี้ผมอยากชวนคุณวางตรรกะเหตุผลที่วุ่นวายลงสักครู่ แล้วลองเปิดใจฟังเรื่องราวของขุมทรัพย์ชุดหนึ่ง ที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อมาตั้งแต่เด็ก ขุมทรัพย์ที่หลายคนมองข้าม เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของวัดวาอาราม เป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นเพียงบทสวดท่องจำที่น่าเบื่อหน่าย สิ่งนั้นคือคำว่า บารมี 10 ประการครับ แต่ช้าก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบปิดหนี เพราะบารมีในมุมมองที่ผมจะเล่าในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องของการไปถือศีลกินเจในป่า หรือต้องรอให้แก่เฒ่าก่อนถึงจะทำได้ แต่บารมีคือกำลังใจ คือต้นทุนทางจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุด ยิ่งกว่าต้นทุนทางการเงินเสียอีก ลองจินตนาการดูนะครับ หากชีวิตของเราเปรียบเสมือนการสร้างตึกสูง เงินทองและความรู้ทางโลกอาจเป็นเพียงเฟอร์นิเจอร์สวยหรูที่ประดับอยู่ภายใน แต่บารมีคือเสาเข็มและโครงสร้างเหล็กที่มองไม่เห็น หากโครงสร้างนี้ไม่แข็งแรง ต่อให้แต่งห้องสวยแค่ไหน วันหนึ่งเมื่อพายุแห่งวิกฤตพัดมา ตึกนั้นก็พร้อมจะพังครืนลงมาได้ง่ายๆครับ หลายคนชีวิตพังทลาย ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาขาดบารมีบางข้อที่คอยประคองจิตใจในยามวิกฤต วันนี้ผมจะพาคุณไปไขรหัสลับของบารมีทั้ง 10 ข้อ ในรูปแบบที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เราจะถอดรหัสกันทีละข้อว่า นี่ไม่ใช่แค่หลักธรรม แต่มันคือทักษะชีวิตขั้นสูง หรือเครื่องมือในการบริหารจิตใจ ที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่เปราะบาง ให้กลายเป็นคนที่เข้มแข็ง สง่างาม และมีความสุขได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม คุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะไปสำรวจกล่องเครื่องมือชุดนี้ ที่อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่คุณตามหามาทั้งชีวิต เพื่อปลดล็อกพันธนาการที่ฉุดรั้งคุณไว้ ให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างอิสระ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มไขความลับด่านแรกไปพร้อมกันครับ กุญแจดอกแรกและดอกที่สองคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งครับ หากเปรียบชีวิตเป็นการเดินทางไกล ก่อนจะก้าวเดิน เราต้องทำให้ตัวเราเบาและปลอดภัยเสียก่อน เรามาเริ่มที่กุญแจดอกแรก คือ ทานบารมี หลายคนเข้าใจผิดว่า ทานคือการควักเงินในกระเป๋าไปหยอดตู้บริจาคเท่านั้น พอไม่มีเงินก็คิดว่าทำทานไม่ได้ นั่นเป็นความเข้าใจที่แคบไปถนัดตาครับ ในทางปฏิบัติสำหรับชีวิตประจำวัน ทาน คือ จิตใจที่คิดจะให้ เป้าหมายสูงสุดของทานไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นรัก หรือเพื่อให้ได้บุญไปสวรรค์ แต่คือการชำระความตระหนี่ออกจากใจตัวเอง ความตระหนี่ไม่ได้หมายถึงแค่หวงเงินนะครับ แต่รวมถึงการหวงแหนตัวตน หวงแหนความถูกต้อง หวงแหนอีโก้ของตัวเอง การทำทานบารมีในชีวิตจริง จึงหมายรวมถึง อภัยทาน การให้อภัยคนที่ทำให้เราโกรธ การให้รอยยิ้ม การให้กำลังใจ หรือแม้แต่การให้พื้นที่คนอื่นได้แสดงความคิดเห็น โดยที่เราไม่ไปตัดสิน เมื่อเราเริ่มเป็นผู้ให้ ใจเราจะขยายออก มันจะกว้างขวางขึ้น ความยึดติดจะลดลง นี่คือการทำตัวให้เบาเพื่อพร้อมสำหรับการเดินทางครับ ต่อมาคือกุญแจดอกที่สองศีลบารมี คำว่าศีลมักถูกมองว่าเป็นข้อห้าม เป็นกรงขังที่ทำให้ชีวิตอึดอัด แต่ความจริงแล้ว ศีลคือเกราะป้องกันภัย และคือความปกติของมนุษย์ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราขับรถโดยไม่มีกฎจราจร ต่างคนต่างขับ จะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ อุบัติเหตุและความวุ่นวาย ศีลก็เหมือนกฎจราจรของชีวิต ที่คอยกันไม่ให้เราไปเบียดเบียนคนอื่น และที่สำคัญที่สุด คือการไม่ให้เราเบียดเบียนตัวเอง คนที่มีศีลคือคนที่มีความเคารพในตัวเอง เขาจะไม่ยอมเอาเกียรติยศไปแลกกับผลประโยชน์เล็กน้อย เขาจะไม่ยอมโกหกเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดชั่วคราว เพราะเขารู้ว่าความร้อนรนในใจหลังการทำผิดนั้น มันทรมานยิ่งกว่าบทลงโทษภายนอก ดังนั้นการสร้างบารมีข้อนี้คือการกลับมาตั้งมั่นในความเจตนาดี ไม่เบียดเบียนใคร ทั้งทางกาย วาจา และใจ เมื่อเรามีศีล เราจะมีความเย็นอยู่ในใจ เราจะนอนหลับสนิท เราจะสบตาคนอื่นได้อย่างสนิทใจ และนี่แหละครับ คือรากฐานที่มั่นคงที่สุด เมื่อใจเราเบาจากการให้ และเย็นจากการรักษาศีล เราก็พร้อมแล้วครับ ที่จะก้าวขึ้นสู่บันไดขั้นต่อไป ที่จะพาเราออกจากความวุ่นวายของโลกใบนี้ เมื่อเรามีพื้นฐานจิตใจที่เบาและเย็นแล้ว เรามักจะเริ่มเห็นความจริงข้อหนึ่งครับว่าทำไมโลกนี้มันวุ่นวายจัง เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ ข่าวสารที่ประดังเข้ามา ปัญหาที่รุมเร้า จนบางครั้งเราแทบไม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง นี่จึงเป็นที่มาของกุญแจดอกที่ 3 เนกขัมมะบารมี หลายท่านพอได้ยินคำนี้มักนึกถึงการบวช การนุ่งขาวห่มขาว แต่ในบริบทของการใช้ชีวิต เนกขัมมะ คือ การปลีกตัวออกจากกาม หรือพูดให้เข้าใจง่ายในยุคนี้คือ การพาตัวเองออกจากสิ่งยั่วยวนทางประสาทสัมผัส มันคือความกล้าที่จะถอยครับ ถอยออกมาจากความวุ่นวายชั่วคราว อาจจะเป็นการวางมือถือลงสัก1 ชั่วโมง การปิดทีวีแล้วนั่งอยู่กับความเงียบ หรือการพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เพื่อให้จิตได้พักจากการเสพติดความสุขฉาบฉวย การฝึกเนกขัมมะในชีวิตประจำวัน คือการฝึกที่จะมีความสุขได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกมากเกินไป เมื่อเราถอยออกมา เราจะเห็นภาพกว้างขึ้น เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราเคยวิ่งตามแทบเป็นแทบตาย บางทีมันอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น นี่คือการเตรียมจิตให้พร้อมเพื่อรับสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือ กุญแจดอกที่ 4 ปัญญาบารมี เมื่อจิตสงบจากการถอยออกมา เนกขัมมะ แสงสว่างแห่งปัญญาจึงจะเกิดขึ้นได้ ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่ความฉลาดทางวิชาการ ไม่ใช่เกรดเฉลี่ยหรือปริญญาบัตร แต่คือความเข้าใจโลกตามความเป็นจริง ปัญญาคือการมองเห็นว่า ทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เป็นเรื่องธรรมดา คือการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ ไม่ไหลไปตามมัน คือการรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีเหตุและผล ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หากเปรียบชีวิตเป็นการขับรถ ทานและศีลคือตัวรถที่แข็งแรง เนกขัมมะคือการจอดพักรถเพื่อเติมพลัง ส่วนปัญญาคือระบบนำทางหรือ GPS ครับ ถ้าขาดปัญญาต่อให้รถแรงแค่ไหน เราก็อาจจะขับหลงทาง วนอยู่ในอ่าง หรือพุ่งลงเหวได้ ปัญญาจะช่วยให้เราตัดสินใจได้คมชัดขึ้น ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อะไรควรแบก อะไรควรวาง และเมื่อเรามีปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางแล้ว เราจะต้องใช้พลังงานมหาศาลในการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า ซึ่งต้องอาศัยกุญแจดอกต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องของความเพียรและความอดทน ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังต่อในส่วนถัดไปครับ เมื่อเรามีแผนที่นำทางที่ชื่อว่าปัญญาแล้ว หลายคนมักตกม้าตายตรงนี้ครับ คือรู้ว่าอะไรดี รู้ว่าอะไรควรทำ แต่ทำไม่ได้ หรือทำไม่ต่อเนื่อง นั้นเพราะเราขาดเชื้อเพลิงสำคัญที่เรียกว่ากุญแจดอกที่ 5 วิริยะบารมี วิริยะไม่ได้แปลว่าการทำงานหนักแบบหามรุ่งหามค่ำจนร่างกายพังนะครับ แต่รากศัพท์จริงๆของมันคือความกล้าหาญ คือความเพียรพยายามที่จะต่อสู้กับความขี้เกียจในใจตัวเอง ลองสังเกตดูสิครับ ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คู่แข่งทางธุรกิจ แต่คือเสียงเล็กๆในหัวเราที่บอกว่า เอาไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำ หรือแค่นี้ก็พอแล้ว วิริยะคือความกล้าที่จะลุกขึ้นมาบอกเสียงนั้นว่าไม่ แล้วลงมือทำทันที การสร้างบารมีข้อนี้คือการฝึกนิสัยกัดไม่ปล่อยครับ แต่ลำพังแค่เหยียบคันเร่งมิดไมล์อย่างเดียว ชีวิตอาจพังได้ถ้าเจอหลุมบ่อ เราจึงต้องมีกุญแจดอกที่ 6 ซึ่งทำหน้าที่เหมือนโช้คอัพ หรือระบบกันกระเทือนชั้นดี นั่นคือขันติบารมี คนยุคนี้มักเข้าใจคำว่าขันติหรือความอดทนผิดไป เข้าใจว่าต้องก้มหน้าก้มตารับกรรม ยอมถูกกดขี่ แต่ความจริงแล้ว ขันติคือความปกติของใจเมื่อกระทบกับสิ่งที่ไม่พอใจ เมื่อถูกด่าแล้วใจไม่ร้อนเป็นไฟ นั่นคือขันติ เมื่อเจอความลำบากตรากตรำแล้วไม่บ่นโวยวาย นั่นคือขันติ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วจิตใจไม่คร่ำครวญ นั่นคือขันติ ในชีวิตจริงที่ต้องเจอทั้งเจ้านายขี้บ่น ลูกค้าเรื่องมาก หรือสภาพเศรษฐกิจที่บีบคั้น คนที่มีขันติบารมีจะเป็นคนที่ชนะในท้ายที่สุดครับ เพราะเขาจะไม่ตัดสินใจพลาดด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เขาจะรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมได้ และเขาจะรักษาเป้าหมายไว้ได้อย่างมั่นคง เมื่อมีความเพียรเป็นแรงส่ง และมีความอดทนคอยรองรับแรงกระแทก เราก็พร้อมที่จะเดินทางไกล แต่การเดินทางนั้นจะหลงทางหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความเที่ยงตรงของเข็มทิศในมือเรา ซึ่งผมจะพาไปดูในกุญแจดอกต่อไปครับ เคยไหมครับ ที่ตั้งใจว่าจะลดน้ำหนักแต่ก็ทำไม่ได้ เคยรับปากใครไว้แล้วทำไม่สำเร็จไหมครับ อาการเหล่านี้สะท้อนว่า แกนกลางของใจเรายังไม่แข็งแรงพอ นี่คือความสำคัญของกุญแจดอกที่ 7 สัจจะบารมี สัจจะไม่ใช่แค่การไม่โกหกคนอื่น แต่หัวใจสำคัญที่สุดคือความจริงใจต่อตัวเองครับ ถ้าเราพูดกับตัวเองว่า ฉันจะตื่นเช้า แล้วเราทำไม่ได้ ใจเราจะเริ่มเรียนรู้ว่าคำพูดของเราไม่มีน้ำหนัก ความเคารพตัวเองจะลดลง ทีละน้อย ทีละน้อย การสร้างสัจจะบารมี คือการกู้คืนศักดิ์ศรีของตัวเองกลับมา เริ่มจากเรื่องเล็กๆครับ พูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น ถ้าทำไม่ได้ อย่าเพิ่งรับปาก การมีสัจจะจะทำให้จิตใจเรามีพลังอย่างประหลาด คนที่มีสัจจะพูดอะไรออกไป มันจะศักดิ์สิทธิ์ เพราะมันออกมาจากความจริง การกระทำและคำพูดเป็นเนื้อเดียวกัน นี่คือเข็มทิศที่เที่ยงตรง เมื่อเข็มทิศนิ่งแล้ว เราต้องมีการปักหมุดหมายครับ นั่นคือกุญแจดอกที่ 8 อธิษฐานบารมี ข้อนี้คนเข้าใจผิดกันเยอะที่สุด เข้าใจว่าคือการไหว้พระแล้วขอพรให้รวย ให้สวย ให้สมหวัง นั่นไม่ใช่การอธิษฐานในทางธรรมครับ แต่เป็นความโลภ อธิษฐานแปลว่า ความตั้งใจที่แน่วแน่ หรือการปักธงลงไปที่เป้าหมาย เหมือนเรือที่กางใบแล้ว ต้องล็อกพังงาเรือให้มุ่งไปทิศทางเดียว ไม่วอกแวกไปตามกระแสลม ในชีวิตเราเราต้องมีเป้าหมายสูงสุดกำกับไว้ครับ ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราต้องการเป็นคนแบบไหน แล้วใช้ตัวอธิษฐานนี้แหละ เป็นตัวกำกับทิศทางจิตใจ ไม่ให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปกับสิ่งล่อลวงข้างทาง ถ้าสัจจะคือความตรง อธิษฐานคือความมุ่งมั่น เมื่อสองสิ่งนี้รวมกัน คุณจะเป็นคนที่ไม่มีใครขวางทางได้ เพราะคุณชัดเจนทั้งต่อหน้าและลับหลัง และชัดเจนในปลายทางที่จะไป และตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการประกอบร่างจิตวิญญาณให้สมบูรณ์ ด้วยสองกุญแจสุดท้ายที่จะทำให้ชีวิตคุณไม่แห้งแล้งและไม่ทุกข์จนเกินไป ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณเป็นคนเก่ง มีความเพียร มีเป้าหมายชัดเจน แต่คุณเป็นคนแข็งกระด้าง เกรี้ยวกราด และมองทุกคนเป็นศัตรู ชีวิตแบบนั้นคงแห้งแล้งน่าดู และคงไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ เราจึงขาดกุญแจดอกที่ 9 ไปไม่ได้เลย นั่นคือ เมตตาบารมี เมตตาคือความปรารถนาดีที่ไม่มีเงื่อนไขครับ เปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้ฟันเฟืองชีวิตทำงานได้ไม่สะดุด หลายคนเก่งงานแต่ล้มเหลวเรื่องคน เพราะขาดเมตตา เมตตาในที่นี้เริ่มต้นง่ายๆ คือการมองเพื่อนมนุษย์ว่าเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เหมือนกันกับเรา เขาก็รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนเรา เมื่อคิดได้แบบนี้ ความโกรธจะลดลง ความเห็นแก่ตัวจะลดลง โลกใบนี้จะน่าอยู่ขึ้นทันตาเห็น เพียงแค่คุณเปลี่ยนสายตาที่มองคนอื่น จากสายตาแห่งการจับผิด เป็นสายตาแห่งความเข้าใจ และสุดท้ายกุญแจดอกที่ 10 ที่จะคอยรักษา balance หรือความสมดุลของใจในทุกสถานการณ์ นั่นคือ อุเบกขาบารมี คำว่าอุเบกขาไม่ใช่การวางเฉยแบบไม่สนใจโลก หรือใครจะเป็นจะตายก็ช่างหัวมัน แบบนั้นเขาเรียกว่าคนใจดำครับ อุเบกขาที่แท้จริง คือใจที่เป็นกลาง เหมือนตาชั่งที่ไม่เอียง คือการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอย่างเต็มกำลัง แล้ววางใจยอมรับผลที่จะตามมา ถ้าสำเร็จก็ไม่ดีใจจนเหลิง ถ้าล้มเหลวก็ไม่เสียใจจนฟูมฟาย เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย สิ่งที่เราควบคุมได้คือการกระทำ แต่ผลลัพธ์เป็นสิ่งที่ธรรมชาติจัดสรร คนที่มีอุเบกขาจะเป็นคนที่นิ่งและลึกซึ้ง เขาจะมองเห็นโลกอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เขาอยากให้เป็น นี่คือยอดมงกุฎของบารมีทั้งปวง ที่จะทำให้เราอยู่ท่ามกลางพายุอารมณ์ได้อย่างสงบสุขที่สุด คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้เราได้รวบรวมกุญแจทั้ง 10 ดอกครบแล้ว ตั้งแต่รากฐานจนถึงยอด ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเอากุญแจทั้งพวงนี้ไปไขประตูบานไหนในชีวิต และเมื่อไขเข้าไปแล้ว เราจะพบกับอะไร ในส่วนสุดท้ายผมจะสรุปให้ฟังครับว่า เมื่อนำบารมีทั้ง10มาหลอมรวมกัน มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลได้อย่างไร ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราวางกุญแจทั้ง10ดอกเรียงกันตรงหน้า เราจะเห็นความจริงที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่ง เราจะเห็นว่าบารมีทั้ง10ประการนี้ไม่ได้แยกออกจากกัน แต่มันร้อยเรียงเป็นเนื้อเดียวกัน เหมือนสายโซ่ที่คล้องใจเราไว้ไม่ให้ตกต่ำคำว่าบารมีในรากศัพท์เดิมมาจากคำว่าปารมะ ซึ่งแปลว่า อย่างยิ่ง หรือเต็มเปี่ยม ดังนั้นความลับสูงสุดที่ผมอยากจะบอกพวกเราในวันนี้ก็คือ บารมีไม่ใช่เรื่องของการสะสมแต้มบุญเพื่อไปแลกรางวัลบนสวรรค์ และไม่ใช่เรื่องของผู้วิเศษที่เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่บารมีคือกระบวนการเติมเต็มใจที่พร่องให้สมบูรณ์ครับ มนุษย์เราส่วนใหญ่ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกขาดพร่อง เราจึงต้องวิ่งไล่ล่าหาความสุขจากภายนอกมาเติม แต่เติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม เพราะก้นแก้วของเรามันรั่ว แต่การสร้างบารมีทั้ง10ข้อ คือการค่อยๆอุดรูรั่วเหล่านั้น เมื่อเรารู้จักให้ ใจเราก็เลิกหิวโหย เมื่อเรามีศีล ใจเราก็เลิกหวาดระแวง เมื่อเรามีความเพียรและอดทน ใจเราก็เลิกอ่อนแอ เมื่อเรามีปัญญาและสมาธิ ใจเราก็เลิกหลงทาง เมื่อใจมันเต็มด้วยคุณภาพดีๆ เหล่านี้แล้ว เราจะกลายเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริง เราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น มีความทุกข์ได้ยากขึ้น และนี่แหละครับ คือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะสร้างขึ้นได้ ผมอยากเชิญชวนทุกท่านครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ไม่จำเป็นต้องทำให้ครบทั้ง10ข้อในวันเดียว แต่ให้ลองมองชีวิตในแต่ละวันเป็นห้องเรียน เมื่อเจอรถติดอย่าเพิ่งหงุดหงิด ให้บอกตัวเองว่า นี่คือเวลาฝึกความอดทน เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องยากๆ ให้บอกตัวเองว่า นี่คือเวลาฝึกความกล้าหาญและสัจจะ เมื่อเจอคนที่ไม่น่ารัก ให้บอกตัวเองว่า นี่คือเวลาฝึกเมตตาและอุเบกขา เปลี่ยนมุมมองจากปัญหาที่เข้ามาทำร้ายเรา ให้กลายเป็นอุปกรณ์การกีฬาที่ทำให้ใจเราแข็งแรง สุดท้ายนี้ขอให้จำไว้เสมอครับว่า ทรัพย์สินเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์หรือคำสรรเสริญเยินยอ ทั้งหมดนี้เราต้องทิ้งไว้ที่ปากหลุมศพ เอาติดตัวไปแม้แต่บาทเดียว แต่บารมีหรือนิสัยทางจิตวิญญาณที่เราเพียรพยายามสั่งสมมา ทั้งความใจกว้าง ความหนักแน่น และความเมตตา สิ่งเหล่านี้จะฝังอยู่ในจิตใจ ติดตามเราเหมือนเงาตามตัว เป็นทุนรอนให้เราข้ามผ่านทุกวิกฤตในชีวิต ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน ขอให้คุณเป็นผู้ที่มีใจเต็มเปี่ยม และมีความสุขเย็นใจในทุกย่างก้าวของชีวิตครับ และนี่คือ ปัญญาจากความว่าง หวังว่าเรื่องราวธรรมะที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยนำทางหัวใจของคุณผู้ฟัง กลับสู่จิตเดิมแท้ จิตประภัสสร และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยนำทางไปสู่ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาที่แท้จริง เพื่อค้นพบที่พึ่งอันประเสริฐที่อยู่ภายในตัวเราเองได้ทุกวัน อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา 5 นาฬิกาเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ธรรมะครับ